วิดีโอ ได้เร็วๆหน่อยดิ กล่องสุ่มครั้งแรก แกะกล่องสุ่มครั้งแรก เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน
เอามือออกมา
กล่องสุ่ม ว้าว
ค่ะที่อุ่นไลฟ์สดเห็นไหม แม่บอกแล้ว ถ้าตั้งใจก็ได้
ว้าว โอ้
แกะสิ
แกะเลยเหรอ
อืม
ไอ้กล่องสุ่มอยากได้ตัวนี้ แม่ แกะยาก ผีฉันเลย แกะยากนะ แม่เช็คการ์ดให้ด้วยนะ คนยังไม่เช็ค
คือ เอาให้กล้องดูหน่อย เอาให้กล้องดูหน่อย
เฮ้ยน้องกระต่าย อุ่นอยากได้ตัวนี้อุ่นอยากได้สองตัวนี้
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
อุ่น
นี่การ์ด
ฮาร์ด คือน้อง
สีชมพู
ชมพูน่ารักอ่ะ
ดูเอาให้ดูเอาให้กล้องดู นี่นะคะ
นี่ค่ะ
ค่าที่น้องอุ่นไลฟ์สดเนี่ยแม่ซื้อให้เห็นไหมที่อุ่นอยากได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ซื้อจากไหน